คุณฟ้าครับ ช่วยไปติดต่อบริษัทแอร์สปอร์ตให้ผมหน่อย ผมว่าจะสั่งเสื้อจำนวน100ตัว มาให้กับนักกีฬาสโมสรเรา ช่วยสอบถามโปรโมชั่นต่างๆของบริษัทแอร์สปอร์ตให้ผมด้วยนะครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจะดำเนินการให้ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จากบริษัทไอสปอร์ตค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับติดต่อจากสโมสรกีฬาครับ คือผมสนใจจะสั่งเสื้อกีฬาจำนวน100ตัวครับ ไม่ทราบว่าบริษัทมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อค่ะ ทางเรามีโปรโมชั่นนะคะ สั่งซื้อเสื้อจำนวน100ตัวแถมฟรีถุงเท้า50คู่ค่ะ และปลอกแขนกัปตันทีมค่ะลูกค้า ไม่ทราบว่าลูกค้าสนใจหรือเปล่าคะ
สนใจครับไม่ทราบว่าจะได้รับสินค้าประมาณกี่วันนะครับ
ลูกค้าจะได้รับสินค้าประมาณ3-4วันนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับคุณแอร์มีอะไรหรือเปล่าครับผม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณไอซ์วันนี้ทางสโมสรกีฬาโทรมาสั่งทำเสื้อกับบริษัทเราค่ะจำนวน100ตัวนะคะ คุณไอซ์ช่วยเร่งพนักงานให้ผลิตได้ไหมคะ แล้วก็ มีของแถมนะคะคือถุงเท้า50คู่ แล้วก็ปลอกแขนกัปตันทีมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับผม
โอเคค่ะคุณไอซ์ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนครับวันนี้งานเข้านะครับผมเราต้องผลิตเสื้อ100ตัว เริ่มงานกันได้เลยนะอ้อแล้วก็อย่าลืมแถมถุงเท้า50คู่แล้วก็ปลอกแขนกัปตันทีมให้กับลูกค้าด้วยล่ะ
ได้ครับหัวหน้า
ได้ค่ะหัวหน้า
ได้ครับหัวหน้า
พวกเราเป็นไงบ้างครับ งานเรียบร้อยหรือเปล่า ได้ตรวจสอบงานกันหรือเปล่าครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหัวหน้า
ผมกับพี่ฟ้าก็ได้ตรวจสอบดูแล้วครับ
จะส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับ ทำงานกันได้ดีมากครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณไอซ์ดำเนินการเรียบร้อยหรือเปล่าคะ
อ๋อ จัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ อ้าวหัวหน้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะหัวหน้า มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมจะโทรมาบอกคุณแอร์ว่า พรุ่งนี้เวลา4 โมง นัดประชุมพนักงานทุกคนนะครับ ฝากคุณแอร์แจ้งกับทุกฝ่ายด้วยนะครับ
ได้ค่ะหัวหน้า เดี๋ยวจะประสานงานให้นะคะ
โอเคครับคุณแอร์ ผมฝากด้วย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมจะมาแจ้งเรื่องยอดขายของบริษัท และผมมีข่าวดีมาบอกทุกคนนะครับ เรื่องยอดขายนั้นทางบริษัทมียอดขายเพิ่มขึ้นมาก พนักงานทุกคนตั้งใจและทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพ ผมเห็นถึงความขยันของพนักงานทุกคน ส่วนข่าวดี ผมจะมาบอกว่าทางบริษัทจะเพิ่มโบนัสให้กับพนักงานทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำงานมาตลอด และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันภายในองค์กร
ค่ะหัวหน้า
ครับผม
ครับหัวหน้า
อ่าขอบคุณค่ะหัวหน้า
ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็ขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ